ไป
ไป
ถ้าจะใส่เสื้อเชิ้ตก็ใส่เสื้อเชิ้ตตัวเดียว
กินไหมหูหมู
อะไรนะ
หูหมู
แต่พูดถึงไปในนามทูก็ออกแนวแนวโทนทูก็โอเคนะ
หูหมู หูหมูคืออะไร
เห็นไหมบอกแล้วไปมันไม่รู้จัก
ที่เหมือนคล้ายๆเหมือนที่เขาไหว้เจ้าอะ
ในนามของตัวแทนทูไง
นึกออกปะ
เอามากินเหรอ
เพราะว่าเพราะว่า
เออกินไหม
อาร์ เอ็กซ์มันร่วมมือกับ
กินยังไงวะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลองให้กินในจบไปเนี่ยดีกว่ามา
ทูแล้วก็ช่องเจ็ด
น่ากลัว
ลองกิน
ถ่ายทอดไอ้นี่ไงลาลิก้า
ยังไงหูหมู
หูใบอะแหละกินได้ หูหมูก็หูใบอะ
ที่ที่หมายถึงคือตัวเสื้อตัวเนี้ยเหรอ
ไม่ใช่เสื้อตัวนี้
กรุบกรุบลอย
อันนี้ไม่ใช่หมายถึงว่าเนี่ยเรา
ไปซ้อม
เนทยังกินเลย
เข้าใจว่าแจ็คเก็ตดำ
ไปซ้อมอย่าลืมตรงนี้นะที่ว่าจะไปถ่ายคลิปกับแสง
เออ ไหม ถ้าเกิดดึงไม่ออกก็ตัวนี้ก็ได้นะก็โอเคอยู่นะ
มันซ้ำแล้วอ่ะ
ใบก็หาใหม่ดิ
เปลี่ยนข้างในดิเปลี่ยนข้างใน
มันซ้ำอ่ะ
เปลี่ยนตัวไหมล่ะ
ก็เป็นเสื้อเชิ้ต เสื้อเชิ้ตตัวเดียวแต่ไม่ต้องใส่สูท
พี่ก็ซื้อซื้อให้อย่าไปรื้อแบบว่า
ไม่มันมีเสื้อเชิ้ตแบบ
ตัวเสื้อเชิ้ตแล้วมันน้อยอีกเดี๋ยวเขาบ่นอีก
ไม่ใช่เชิ้ตที่มันมีลายลายหน่อย
ใคร เชิ้ตไม่ใช่สีล้วนอ่ะที่มันมีลูกเล่นหน่อยมีป่ะ พอจะมีไหม แขนยาว
จริงอย่างที่
เออเสื้อ
ไม่ได้กำหนด ตัวมันกำหนดธีมไหม
เดี๋ยวค่อยหาเอา
เขากำหนดไหมล่ะ
หาคืนนี้เลยนะ
เขากำหนดธีมใส่ไหมล่ะ
ไม่แล้วเขากำหนดป่ะให้ใส่แบบไหนถ้าไม่กำหนดแล้วแต่เราสิ
ไม่ เออเดี๋ยวหาแล้วจะทวิตไปให้แล้วกัน สไตล์ประมาณไหนอ่ะ ไปก็หาเสื้อตั้งแต่คืนนี้พรุ่งนี้เช้าได้ไหม
สรุปว่าไปถึงเที่ยงครึ่งใช่ไหม
ได้
ใช่ไหมเนี่ย
ติดกองถ่ายตอนเที่ยงครึ่งพอดีอ่ะรันกอง
ไม่ก็
เอ้าทำอะไรอ่ะ
ถ่ายพอดี
ไบร์ทพรุ่งนี้จะมากี่โมง
ฮะ
อ๋อเหรอไม่เห็นรู้เลย
ไม่เคยรู้อะไรบ้างเหรอ
ไบร์ทพรุ่งนี้มากี่โมงอะ
ก่อนเที่ยงครึ่ง
มากี่โมง
มาไหนอ่ะ
งานแทรกอะ
เที่ยงครึ่งไง
เที่ยงครึ่งเราต้องออกก่อน
พอเริ่มงาน ก็คือตอนเขาบอกว่าเริ่มงานแถลงข่าวคือเที่ยงครึ่ง
น่าจะเริ่มบ่ายมั้งไม่รู้ดิ
อ่ะ
เที่ยงจะได้ออกมาเลยไง
ไม่กลัวกลัวกลัวน้องไปลองไงก็ดูว่าเออาเขาไปกี่โมง ก็ ไป เที่ยงครึ่งก็คือเที่ยงครึ่ง เอาให้ได้อย่างนี้
โอ้โห
ถ้าพี่จะเอาลูกจุงมาให้ดูขนาดนี้
ใช่ไหม ฆ่ากันให้ตายดีกว่า
โอ้ยเอาให้ให้ดูตั้งหลายคนแล้วใบก็ไม่
ไบร์ทไม่มีเลยอ่ะ
ใบไม่ทำตาม ไม่เป็นไรหรอกใบไม่ต้องทำก็ได้
อย่าเลย
ตัวใบ ไม่หรอกเราก็มีหน้าที่บอกไงสิ่งดีๆอ่ะหน้าที่ทำคือของใบ
ไปแล้ว
ทำก็ได้ไม่ทำก็ไม่ได้
บาย
ขับรถดี
ไม่จะเอาแบบซาลาเปาไง
ๆฮะ
คืออะไรนะ
มันเยอะเกินไป
จับมือพี่ได้
จับคนนี้
ไปขับรถดีๆนะลูก มีใบด้วย